และที่สุดท้ายของเราในการพาชมโคกหนองนาจังหวัดชัยนาทเราก็อยู่กันที่ แปลงศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา กับนายคทายุทธโกธรรม หมู่ที่ สิบ ตำบลเสือโฮก อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทค่ะ ซึ่งที่นี่ก็ได้มีการทำเกษตรผสมผสานนะคะ ตามรูปแบบของการทำพื้นที่โคกหนองนานั่นเอง ไม่ว่าจะปลูกพืชผัก ผลไม้ แล้วก็ทำพื้นที่บ้านให้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ สร้างพัฒนาอาชีพวิสาหกิจชุมชนนะคะ สามารถให้คนภายนอกเข้าไปเรียนรู้ได้ด้วย ที่นี่ก็จะมีทั้งผลไม้อาทิเช่นนี่เลยค่ะ สับปะรดที่เพิ่งออกใหม่ๆเลย และนี่ก็คือทั้งหมดของการพาชมโคกหนองนาที่จังหวัดชัยนาทนั่นเอง ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมด้วยนะคะ ที่ให้หญิงได้เป็นผู้ดำเนินรายการพาเที่ยวชมในวันนี้สำหรับใครที่มีความสนใจเกี่ยวกับการจะนำทฤษฎีโคกหนองนา ไปใช้กับพื้นที่ของตนเอง สนใจที่ไหนก็ติดต่อสอบถามเข้าไปได้เลยนะคะ รายการเจ้าหญิงพาทัวร์โคกหนองนาชัยนาทก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ